ใครที่เป็นเจ้าของกิจการเล็กๆ หรือทีมงานของธุรกิจส่วนตัวที่มีกันไม่กี่คน เราต้องเป็นทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ เป็นทั้ง ซี อี โอ นักการตลาด ฝ่ายขาย เอช อาร์ และที่สำคัญต้องเป็นดีไซเนอร์ด้วย อยากทำรูปสวยๆ ลงเพจ อยากทำโบรชัวร์แนะนำสินค้า อยากทำสไลด์ไปเสนอโปรเจกต์ลูกค้า แต่ปัญหาคือเราไม่มีเวลา และบางทีก็ไม่มีหัวด้านดีไซน์เลยแม้แต่นิดเดียว เมื่อก่อนถ้าจะทำงานสวยๆ ขึ้นมางานหนึ่ง เราก็จะต้องไปจ้างมืออาชีพ แต่จะจ้างทุกครั้งก็สู้ราคาไม่ไหว จ้างเขามาทำ ad ให้เราเซตหนึ่ง แล้วเราก็ลากยาวๆ ใช้ของเดิมๆไปครึ่งปี แต่การมาของ AI จะทำให้ข้อจำกัดเหล่านี้ค่อยๆ หายไปครับ ผมเคยมาเล่าในช่องให้ฟังครั้งหนึ่งแล้วว่า Canva เป็นหนึ่งทางสว่างของผมในเรื่องนี้เลยครับ โดยเฉพาะหลังจากที่ Canva ได้เพิ่ม AI Chatbot เข้ามา มันทำให้เราสามารถเข้าถึงทุกฟังก์ชันของ Canva ได้ดี และสะดวกยิ่งขึ้น โดยที่เราไม่ต้องมานั่งงมหากันอีกแล้ว วันนี้ผมเลยจะมาเปิดคลังแสง และสาธิต สิบ วิธีใช้ Canva AI Chatbot ที่จะช่วยอัปเกรดความสามารถในการดีไซน์ของคุณ และประหยัดเวลาไปได้อีกมหาศาลครับ ไปดูกันเลยครับ แต่ก่อนอื่นสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AI อะไรยังไง รายการที่จะเปลี่ยนความกังวลให้เป็นโอกาสทางธุรกิจ ลดความกลัว เพิ่มความเข้าใจ และทำให้ AI เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในมือคุณ ผมคิดครับ วันนี้ผมตื่นเต้นมากเป็นพิเศษเลยครับ เพราะ Canva ที่พวกเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว พอมี AI เข้ามาเสริมทัพ มันเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ และเพื่อให้เห็นภาพชัดๆ ผมจะขอแบ่ง สิบ วิธีการใช้ Canva AI Chatbot ที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ออกเป็น สี่ หมวดหมู่ใหญ่ ๆ นะครับ คือ A งานสร้างแบรนด์และการตลาด B งานสื่อสารกับลูกค้า C งานอบรมภายใน และ D งานมีเดียขั้นสูงครับ
มาเริ่มที่หมวดแรกที่สำคัญที่สุดสำหรับทุกธุรกิจกันเลยครับ งานสร้างแบรนด์และการตลาด วิธีที่ หนึ่ง สกัดสีแบรนด์จากโลโก้หรือรูปภาพ สมมุติว่าเราต้องรับออกแบบงานอาร์ตสักอย่าง หรือต้องทำงานดีไซน์สำหรับธุรกิจเราเอง เรามีรูป reference อยู่ในมือว่าสีโลโก้ของลูกค้าคืออะไร หรือธีมสีของธุรกิจเราคืออะไร แล้วก็มีโจทย์ด้วยว่าอยากดีไซน์อะไรออกมา แต่เราจะเอาสองข้อมูลนี้มารวมกัน ออกมาเป็นผลลัพธ์ที่เราต้องการอย่างรวดเร็วได้ยังไง เราสามารถใช้แชทบอทใน Canva ช่วยได้เลยครับ เราแค่อัปโหลดโลโก้หรือรูปภาพที่มีธีมสีที่เราชอบ เข้ามาใน Canva บอกให้มัน identify colors AI ก็จะดึงชุดสีหรือ color palette ออกมาให้เราทันทีเลย จากนั้นเราก็เอาชุดสีนี้ไปใช้กับงานออกแบบอื่น ๆ ได้เลย โดยผมพบว่ามันจะดีไซน์ออกมาได้ดีที่สุด ถ้าเราสร้างหน้าแชทใหม่สำหรับการดีไซน์โดยเฉพาะครับ ทีนี้ผมขอโน้ตไว้อย่างหนึ่งว่า บางที Canva AI จะทำงานได้เสถียรกว่าถ้าเราสั่งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ บางทีเวลาผมสั่งเป็นภาษาไทย มันก็ทำได้ แต่บางทีจู่ๆมันก็จะบอกผมว่ามันคุยได้แต่ภาษาอังกฤษซะงั้น แต่รอบนี้เหมือนมันจะยอมคุยไทยกับผมครับ โดยผมสั่งให้มันออกแบบโพสต์โปรโมทสินค้าบน Instagram พร้อมขวดผลิตภัณฑ์บำรุงผิวออร์แกนิกจากธรรมชาติ และความงามที่สดชื่นแบบธรรมชาติ โดยใช้โค้ดสีที่เราแกะมาก่อนหน้านี้ ดูสิครับ มันก็ gen ออกมาให้เราเลือกแบบนี้เลย ซึ่งถ้าเรายังไม่ชอบ เราก็สามารถกดปุ่มแรกนี้ให้มัน gen ใหม่ได้ พอเจอแบบที่ถูกใจแล้ว สเต็ปต่อไป ผมจะเข้าไปกด Edit Design แบบนี้ เพื่อนำสินค้าของผมมาใส่แทนครับ ก่อนอื่นผมจะใช้ Magic Grab Tools นี้เพื่อลบขวดเดิมออก แล้วถ้าผมมีรูปสินค้าจริงๆ ผมก็จะนำมาแปะตรงกลางแทน แต่เพราะผมไม่มี เดี๋ยวผมให้ Canva AI gen ขึ้นมาให้ใหม่เลย สมมุติว่านี่คือรูปจริงของผมละ ผมก็จะเอา background ออก แล้วนำมาแปะบนดีไซน์ของผมแทน เท่านี้เราก็ได้แล้วครับ โพสต์ Instagram โปรโมทสินค้าใหม่ที่ตรงตามธีมสีที่เราต้องการ
มาที่วิธีที่ สอง เปลี่ยนภาพร่างให้กลายเป็นภาพจริง อันนี้ผมว่าเจ๋งมากครับ สมมุติเรามีไอเดียสินค้าใหม่อยู่ในหัว หรืออย่างเช่น ผมมีไอเดียตัวแมสคอตแล้วสเก็ตภาพง่ายๆ ไว้บนกระดาษแบบนี้ ทีนี้เราสามารถอัปโหลดภาพร่างนี้เข้าไป แล้วสั่งให้ AI สร้างเป็นภาพที่ดูสวยงามขึ้นมาได้เลยครับ สมมุติผมอยากเปลี่ยนสเก็ตรูปแมวของผมให้เป็นตัวการ์ตูนสามมิติ ผมก็อัปโหลดภาพสเก็ตของผมเข้าไป แล้วสั่งแบบนี้ครับ เปลี่ยนแมวในรูปสเก็ตนี้ให้เป็นตัวการ์ตูนจริง ในรายการทีวีแอนิเมชัน สามดี โดยคงรูปทรง สัดส่วนและลักษณะเฉพาะตัวไว้เหมือนเดิม แล้วเลือกออปชันข้างล่างเป็น Create Image ปรับให้มันเป็นการคงดีไซน์เดิม ปรับสัดส่วนเป็นสี่เหลี่ยม หนึ่ง ต่อ หนึ่ง แล้วก็เลือกสไตล์เป็น Cinematic Concept เพื่อให้ได้รูป สามดี ครับ ดูสิครับ รูปที่วาดขึ้นมาง่ายๆของผม กลายร่างมาเป็นแบบนี้แล้ว เหมือนหลุดออกมาจากหนังแอนิเมชันเป๊ะๆเลยใช่ไหมครับ วิธีที่ สาม สร้างบัตรเชิญ ใบปลิว หรือโฆษณาตามธีม เวลาเราจะจัดโปรโมชั่น หรืออีเวนต์เปิดตัวสินค้าใหม่ การออกแบบสื่อพวกนี้กินเวลามากใช่ไหมครับ ไหนจะต้องนั่งคิดว่าควรใส่อะไรลงไปบ้าง ยังต้องมานั่งคิดต่ออีกว่าจะดีไซน์ออกมาแบบไหน ตอนนี้ใน Canva AI Chatbot เราให้มันช่วยตั้งแต่ต้นจนจบได้เลย อย่างแรกมันสามารถช่วยเราร่างโครงได้ด้วย ว่าเราควรใส่ข้อมูลอะไรลงไปบ้าง เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ลงไปว่า ร่างข้อมูลที่จะนำไปใส่ในบัตรเชิญมางานสินค้าให้หน่อย เห็นไหมครับว่ามันร่างข้อมูลเบื้องต้นมาให้เรานำไปปรับแก้แล้ว ก็เป็นการใช้ AI ช่วยร่างโครงไอเดีย โดยไม่ต้องเปลี่ยนไปแอปอื่นนะครับ จากนั้นผมจะเปิดอีกแชทใน Canva AI และขอให้มันสร้าง สร้างคำเชิญเข้าร่วมกิจกรรมเครือข่ายธุรกิจ โดยระบุชื่องาน วันที่ เวลา และสถานที่ และคำอธิบายงาน สไตล์ควรเรียบง่าย สีเบจและสี earth tone
จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ Canva ไม่ยอมอ่านภาษาไทยของผมอีกแล้วครับ <laughs> ผมเลยขอสั่งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Canva AI ก็จะสร้างดีไซน์สวยๆ มาให้เราเลือก สี่ แบบอีกเหมือนเคย และเหมือนเดิมครับ เราสามารถขอให้มัน gen มาใหม่เรื่อยๆ เราแค่เลือกอันที่ชอบ และกด Edit เพื่อเข้าไปแก้ข้อความได้เลย ก็จะพร้อมนำไปใช้งานครับ วิธีที่ สี่ เปลี่ยนข้อความเป็น Mock up หรือภาพอธิบาย บางทีเราอยากจะอธิบายเรื่องที่ซับซ้อนให้ลูกค้าเข้าใจง่ายๆ หรือมีข้อมูลที่อยากจะ present แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง เราสามารถถามคำถาม AI ใน Canva ได้เลยครับ เช่น ช่วยอธิบายเรื่องบล็อกเชนสำหรับเจ้าของธุรกิจเล็กๆ หน่อย หรือจะใช้ AI ตัวอื่นเตรียมข้อมูลนี้มาก่อนล่วงหน้าก็ได้ หลังจากที่ AI สร้างข้อความอธิบายให้เราแล้ว เราสามารถบอกให้มัน create presentation ต่อได้เลยครับ ที่ผมชอบมากใน Canva คือ ไม่ว่ามันจะให้ดีไซน์อะไรมา เราก็สามารถเอาเทมเพลตที่มันให้ไปแก้ต่อได้ทันที โดยที่ผมไม่ต้องออกไปใช้โปรแกรมอื่นเลย ผมเลยมองว่ามันเป็นสุดยอด one stop shop ในการดีไซน์สำหรับผมเลยครับ มาต่อกันที่หมวดที่ สอง ครับ งานสื่อสารและสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า วิธีที่ ห้า สร้างการ์ดขอบคุณแบบ Interactive โดยไม่ต้องเขียนโค้ด เวลาลูกค้ามาซื้อของของเรา เราก็อยากสร้างความประทับใจให้เขาใช่ไหมครับ แต่ส่งการ์ดขอบคุณเป็นรูปนิ่ง ๆ ไปเฉย ๆ มันก็ธรรมดาเกินไป เราสามารถสั่งให้ Canva AI สร้างการ์ดขอบคุณ หรือการ์ดต้อนรับลูกค้าใหม่แบบ Interactive ที่มีปุ่มให้คลิกได้ครับ แค่เราอธิบายว่าอยากได้การ์ดหน้าตาแบบไหน มีข้อความอะไรบ้าง AI ก็จะสร้างดีไซน์มาให้เราเลย เป็นการเพิ่มลูกเล่นเล็กๆ น้อย ที่จะทำให้ลูกค้าจดจำแบรนด์เราได้ดีขึ้นครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูแบบง่ายก่อนนะครับ โดยพิมพ์ไปว่าสร้างการ์ดขอบคุณลูกค้าที่มาใช้บริการของเราแบบ Interactive ที่มีปุ่มกดให้หน่อย เดี๋ยวเรารอมัน gen สักหน่อยนะครับ โอเค เสร็จแล้ว ก็น่ารักดีนะครับ มีปุ่มที่กดแล้วมีอีโมจิกับข้อความ pop-up ขึ้นมา อีกปุ่มกดแล้วมีconfetti โปรยลงมาด้วย ถึงมันจะแอบสะกดผิดนิดหน่อย ไว้ค่อยสั่งให้มันแก้ได้ครับ แล้วปุ่มสุดท้ายกดแล้วเข้าไปใส่คอมเมนต์ตอบได้ด้วย ถือว่าทำออกมาได้น่าสนใจเลยครับ แถมผมไม่ได้ให้คำสั่งกำกับมันมากด้วย ถ้าคุณผู้ชมไปลองเล่น อาจจะลองสั่งให้มันเขียนข้อความขอบคุณตามแบบที่เราอยากได้ ไม่ก็สั่งให้มัน customize ปุ่มต่างๆ ได้ตามใจชอบเลยครับ โดยเราก็สามารถสั่งให้มันแก้ใหม่ต่อได้ในหน้าแชทเดียวนี้แหละ สะดวกและใช้งานง่ายสุดๆ เลยครับ
วิธีที่ หก สร้างเครื่องคิดเลขประเมินราคา อันเนี้ยเหมาะมากสำหรับธุรกิจบริการครับ เราสามารถสร้างหน้าเว็บเล็ก ๆ ที่เป็นเครื่องคิดเลข ให้ลูกค้าเข้ามาประเมินราคาได้เองก่อนติดต่อเรา เช่น สมมุติผมเป็นนักพิสูจน์อักษร ผมจะสั่งให้มันสร้างเครื่องคิดเลข ให้ลูกค้ากรอกจำนวนคำที่ต้องการให้ผมตรวจ เลือกบริการเสริมต่างๆ เพื่อให้ระบบคำนวณราคาเบื้องต้นให้ทันที บริการของผมคือ proofreading แบบตรวจ grammar อย่างเดียว คำละ ศูนย์จุดหก บาท proofreading แบบตรวจ grammar รูปแบบประโยค และ structure โดยรวม ศูนย์จุดแปด บาทต่อคำ เพิ่มบริการ formatting จัดย่อหน้า สองร้อย บาท เพิ่มบริการเช็ค reference ทำหน้า reference ตรวจ plagiarism ห้าร้อย บาท แล้วก็รอให้มัน gen นะครับ นี่เลยครับ จริงๆ ผมนั่งรอมันไม่ถึง สอง นาทีเลยนะครับ แล้วตอนนี้เราก็มีดีไซน์เท่ๆ นำไปใส่ในเว็บ ให้มันช่วยประหยัดเวลาในการตอบคำถามเรื่องราคาไปได้เยอะ ลองแล้วสามารถคำนวณราคาได้ถูกต้องเป๊ะ แถมเสริมปุ่มใบเสนอราคา และปุ่มติดต่อร้านค้ามาให้ด้วย ทำได้ดีมากๆเลยครับ ต่อไปเป็นหมวดที่ สาม งานอบรมหรือการเรียนรู้ครับ วิธีที่ เจ็ด แปลงโน้ตเป็น flashcard สำหรับทบทวน สมมุติว่า เอช อาร์ มีเอกสารอบรมพนักงานใหม่ เราสามารถก๊อปเนื้อหาจากเอกสารนั้นไปวางใน Canva AI แล้วสั่งให้สร้าง flashcard จากข้อความนี้ได้เลยครับ เช่น ผมมีlist คำศัพท์เกี่ยวกับ Cyber Security ผมก็แปะคำศัพท์นี้ลงไป พร้อมพิมพ์คำสั่งให้มันสร้าง flashcard มันก็จะสร้างเป็นชุดการ์ดที่เปิดปิดได้มาให้เลย เพื่อใช้ทบทวนความรู้แบบ Interactive ทำให้การเรียนรู้สนุกและจำง่ายขึ้นครับ และวิธีที่ แปด สร้างแดชบอร์ดหรือ Presentation สำหรับอบรม ข้อนี้จะคล้ายๆกับข้อที่แล้วครับ แต่เราสามารถสั่งให้ AI สร้างเป็นสไลด์อบรมที่ซับซ้อนขึ้นได้ โดยมีปุ่มให้คลิกเพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมในแต่ละหัวข้อ ทำให้การอบรมเรื่องยากๆ เช่น ข้อบังคับ จี ดี พี อาร์ สำหรับพนักงานใหม่ กลายเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายและไม่น่าเบื่อครับ
และมาถึงหมวดสุดท้ายครับ งานมีเดียขั้นสูงครับ วิธีที่ เก้า สร้างคลิปวิดีโอสั้นๆ ด้วย AI อันนี้จะเป็นบริการที่เสียตังค์นะครับ แต่พูดถึง Canva จะไม่พูดถึงการ gen วิดีโอไม่ได้แน่นอน สมมุติผมอยากทำคลิปโฆษณาสั้นๆ แต่ก็ไม่อยากเอางบไปจ้าง production ถ้าผมมี Canva Pro ผมจะสามารถพิมพ์ prompt เพื่อสร้างคลิปวิดีโอขึ้นมาได้เลย เช่น สร้างคลิปแอนิเมชันสั้นๆ แนะนำแอปพลิเคชันใหม่สไตล์ Claymation อันนี้จะใช้เวลานานหน่อยนะครับ ดูนะครับ นี่ขนาดผมไม่ให้รายละเอียดอะไรมาเลย แค่กำหนดให้ใช้มุมกล้องแบบ พี โอ วี มันก็รู้ว่าจะต้อง gen รูปมือถือ เพราะผมพูดถึงแอปพลิเคชันใหม่ ถ้าเราแค่กำหนดรายละเอียดของคลิปมากกว่านี้ เราก็จะได้คลิปน่ารักน่ารักไปใช้โปรโมทในโซเชียลมีเดียครับ วิธีที่ สิบ Animate รูปให้กลายเป็นวิดีโอสั้นด้วย AI ฟีเจอร์นี้ก็จะเสียตังค์เหมือนกันนะครับ ก็คือนอกจากเราจะให้ Canva AI gen วิดีโอขึ้นมาใหม่ เราก็สามารถให้มัน Animate รูปที่เรามีอยู่ได้อีกด้วย เดี๋ยวผมจะให้มันลอง Animate รูปแมว ที่ผม gen จากรูปวาดของผมก่อนหน้านี้นะครับ โดยแปะรูปเข้าไป แล้วสั่งให้มัน Animate แมวตัวนี้ให้มันเลียอุ้งเท้าของตัวเอง
รอไม่นานมันก็ gen มาให้แบบคุณภาพดีสุดๆ เลยครับ สุดยอดใช่ไหมล่ะครับ
เอาละครับ และนั่นก็คือ สิบ วิธีจัดเต็มเลย ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับว่า Canva AI จะเข้ามาช่วยงานดีไซน์ของเราได้ขนาดนี้ เพื่อปิดท้าย ผมขอสรุป สิบ วิธีใช้ Canva AI Chatbot เพื่ออัปเกรดงานดีไซน์ของเราอีกครั้งนะครับ หมวดงานแบรนด์และการตลาด เราสามารถสกัดสีแบรนด์ เปลี่ยนภาพร่างเป็นภาพจริง สร้างใบปลิว และเปลี่ยนข้อความเป็นอินโฟกราฟิกได้ หมวดงานสื่อสารกับลูกค้า เราสามารถสร้างการ์ด interactive ทำเว็บประเมินราคา และแปลงเอกสารภายในเป็นโบรชัวร์สวยๆ ได้ หมวดงานอบรมภายใน เราสามารถเปลี่ยนโน้ตเป็นแฟลชการ์ดและสร้างสไลด์อบรมที่น่าสนใจได้ และหมวดงานมีเดียขั้นสูง เราสามารถสร้างคลิปวิดีโอสั้นๆ ได้ด้วยครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ มีไอเดียจะนำวิธีไหนไปปรับใช้บ้าง หรือมีเทคนิคการใช้ Canva AI เจ๋งๆ ที่อยากแชร์เพิ่มเติม คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ และถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กด Subscribe ช่อง AI อะไรยังไงของเราไว้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้พวกเรามากๆ สำหรับวันนี้ผมคิดต้องลาไปก่อน แล้วพบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ